เอ่อสุขสบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง Channel ครับ สำรวจรถครับพี่น้อง เขาอยู่ในปั๊มพีทีครับ ปั๊มพีทีครับชัยออกชัยภูมิมาแล้วครับ สำรวจรถ <laughs> นี่ยังล้นมาพี่น้อง คือจุดมุ่งหมายเขาคือ อาบน้ำครับ ปั๊มพีทีจะมีห้องอาบน้ำครับพี่น้อง อ่าลานกว้างๆของ รถบรรทุกครับ อ่า เอามาสำรวจท้ายต้มลูก กะ ยังปกติดีอยู่ครับอ่า ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัยรถไถซิ่ง Channel ในเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเรื่อยๆครับ นี่ก็ อาบน้ำพี่น้องอาบน้ำ <laughs> เตรียมของอาบน้ำครับ พักรถพักลา เช็ครถเช็คของ โอ้ ถูไทยท่านแต่ปอดครับพี่น้อง <laughs> ใบแห้งมาเลยรวดที่ปักมือ <laughs> หนึ่งสองสองเส้นครับ <laughs> สองเส้น เอออันนี้ก็ยัง พอถูๆไทยๆไปได้อยู่ครับ สามเส้น เห็นลวดสามเส้นละ จอดแล้วก็ เตรียมตัวครับ อุปกรณ์อาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำ สามเส้นน้ำมันเราจะถึงไหมเนาะ ดูน้ำมันไม่ ยี่ใส่น้อยยี่พอกู น่าจะ สูสีน้ำมันเหลืออยู่ครึ่งถังครับ ร้อยห้าสิบลิตร ระยะทางก็สามร้อยโล <laughs> สามร้อยสี่ร้อยโลถึงอยู่ดอกตีคือด้วย สภาพก็ประมาณนี้ครับ ดูคอดูคอ ดูคอเขามาท่านได้ลากนักตะเกียครับนี่ลากนักเที่ยวแรก ก็เช็คครับ แต่ว่ามียังผิดปกติบันไดครับพี่น้อง ก็คือจุดมุ่งหมายเขาก็อาบน้ำครับ อาบน้ำพักรถแป๊บหนึ่งเขาก็ ลุยต่อพี่น้อง เช็ครถเช็คลา แล่นมาร้อยกว่าโลแล้วครับ ปั๊มพีทีครับ พีทีนี่ กะเหมาะสำหรับรถบรรทุกครับมีหม่องจอดนอนจอดพักผ่อนจอดอาบน้ำครับ คืออำนวยความสะดวกให้ให้รถบรรทุกแบบเต็มที่ครับพี่น้อง พร้อมลุยทุกสถานการณ์ครับ พีทีจอดพักจอด เก็บแรงครับนี่ ที่พักฟรี อืม ที่พักฟรี พักฟรีครับ พักฟรี ห้องอาบน้ำก็มี ห้องน้ำก็มี ร้านค้าก็มี เขาก็คือ อยู่ประมาณนี้ครับ คือเขาสิอาบน้ำพี่น้อง เดี๋ยว ผมอาบน้ำแป๊บหนึ่งครับ เตรียมของแป๊บหนึ่งครับ ไปตะกร้าแล้วครับ ตะกร้าสบู่แล้วครับ ห้องอาบน้ำ คลิปนี้มีอะไรพี่น้อง พาชมวิถีชีวิต สาวรถบรรทุก คือมืดเถอะ เปิดไฟอยู่สิวะ เออ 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 เกลี้ยงแล้วครับ เกลี้ยงแล้ว กะ ผมมีอย่างไรพี่น้องนี่ ห้องน้ำ สบู่ตะกร้าสบู่ มีฝักบัวให้อาบครับ เออ เอาเสียนะพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ห้องน้ำก็ธรรมดาครับ ห้องน้ำในปั๊มธรรมดา ก็ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตอาบน้ำแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง อาบน้ำแล้วนะครับพี่น้อง หาซื้อของกินครับ ล็อกรถล็อกเอาไปซื้อ ของกินหัวประเทศแห่งครับพี่น้อง เข้าร้านค้า ผู้ใดเข้ามาแล้วกับฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามกับชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ ไปหา เครื่องดื่มมาครับ สี่ห้าร้อยเพราะว่าเพียงคืนหนึ่ง กินวันป่น <laughs> ไปเบิ่งครับว่าเฮาเสียวเอียงเนี่ย ปกติก็สิเป็น ลาเต้อเมซอน แต่น่าจะบ่มี อันนี้เป็นลาเต้อะไร โกโก้ ส่วนมากผมจะกินลาเต้ครับ กินแต่กาแฟอะไรก็อ้วนแล้วพี่น้อง เราได้ลาเต้แล้ว เราต้องหา เครื่องดื่ม แก้ง่วง นี่ สปอนเซอร์กันเข้าแล้วพี่น้อง แล้วก็ เป๊ปซี่ น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่ หนึ่งขวด เพิ่มความหวานกับเพิ่มความหวาน ให้ร่างกาย แล้วก็ ขนมขบเคี้ยว ก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บแก้ง่วงไปครับพี่น้อง นี่อย่างไรครับ ประมาณนี้แหละที่ผมจะกิน เสบียงเพียบเลยพี่น้องสี่ร้อย <laughs> น้ำแพ็คหนึ่ง เสบียงเพียบเลย หมดสี่ร้อย โอ้เสียภูมิ รถรอได้ปะ น้ำหนึ่งแพ็ค น้ำไว้ครับพี่น้อง ไม่ได้ใส่ อ่ะหนารถหกธรรมดานะครับ ประมาณนี้ครับ มีอย่างไรครับ พร้อมซื้อเสบียงมาแล้วก็ได้จัดเสบียงหนารถก็ พร้อมออกเดินทางครับพี่น้อง กะผมมีอย่างไรฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้องทีมงานอ้นอัวครับ จัดไปแชบๆเลย <laughs> ออกว้าวุ่นนะครับ ปลายทาง ไซหน่อย เมโทรไซหน่อย อ่ะ กับประมาณนี้นะครับกะ รอชมผลงานกันครับเดี๋ยวท้ายตอนเรียนรถในเมืองน้ำพี่น้อง ชีวิตหนารถจัดขออนุญาตจัดของแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวไปห้องไปเมืองว่ามี มีอย่างใดวะเนี่ยเนาะเอาเดี๋ยว รถกัน หนารถก็สิประมาณนี้ครับผมก็สิโล่งๆมาแน่หน่อย แต่กะเวลานั้นเขาก็ต้องจัดของให้มันเดถึงเวลาเขาขับเนาะ ขับรถต้องจัดของให้เดถึง ฟังไว้ฮิโน่ไปนำทาง นี่ ตอนแรกสตาร์ทก่อนแหละฮ้อน <laughs> ขออนุญาตเปิดแอร์ก่อนครับ แอร์ก็เป็นระบบไฟฟ้า กดปุ่ม เปิดไฟดีลูก เปิดไฟดีเนี่ยไฟหนาเมีย กะ ทำการจัดจัดของพี่น้องจัดของจัดของ จ้ะเขาได้ยังวะเนี่ยกระดาษเปียก เสบียงมาม่า ขนมขนมเจลี่ครับกินแกงง่วงครับ ผักกระป๋อง นม กาแฟ เครื่องดื่ม โค้ก น้ำแข็งเขาท่านนี่จัดครับอันนี้เป็นพวกของ มาม่า ปลากระป๋องแล้วก็อันนั้นไว้ถ่ายกินครับของกิน ตอนนี้น้ำแข็งน้ำแข็งไว้ใส่กระติกนี่ครับทนทานทะยาน ขนม แล้วก็กาแฟ กาแฟครับโอนกินก็ไม่รู้ครับกับขนม ไปถ่ายามนั่นกะ สงการน้ำฮอนกินไปนำทางครับ เดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> ตัวนี้ก็เชื่อไว้ เวลาย้ำคืนง่วงๆครับพี่น้อง สองอัน แก้ง่วงย้ำคืนคือ ตรงนี้ครับอ่าซ้าย เครื่องดื่มแหลกน้ำแข็งเนาะ คือซึ่งหัวเจียหัวเจียวเห็ดมีประโยชน์ครับ เราต้องทุบให้มันแตกก่อน มาติ๊กน้ำก่อน นี่น้ำชานี่นี่น้ำชานี่นี่ <laughs> ผมว่าจะเปลี่ยนน้ำชาออกเป็นน้ำธรรมดาจะ ทำไมดีวะ อืมเปลี่ยนเป็นน้ำธรรมดาดีกว่าวะ สากับเสียบไหม อย่า เปลี่ยนเป็นน้ำธรรมดากันพี่น้อง เราเปลี่ยนเป็นน้ำ น้ำอมฤตธรรมดาก่อน เปลี่ยนเป็นน้ำธรรมดา นี่ แก้ง่วง น้ำซาน้ำซา ไม่ใช่น้ำชา โอ้โหผมเอาน้ำธรรมดาใส่ครับ โอ้ใส่ผิด เราก็จะเอาน้ำธรรมดาใส่ กิน เอ้ย ถังนี้สิได้อยู่ สองมือพี่น้อง ถังน้ำ อยู่ได้สองวัน หมดพอดี ขยะแล้วขยะไปทิ้ง อืม เป็นกระติกเก็บความเย็นครับ ตั้งอยู่ตรงนี้ อ่าเราฟ้านี่เขาเสียไปใช่ละ อันนี้ก็ไว้ทางกัน เพื่อความสะดวก อันนี้ก็ตู้เย็นพี่น้อง ตู้เย็น ตู้เย็นเขาก็สิใส่ กาแฟ ลอย ดื่มแบบโค้กก็ได้ใส่พี่น้อง ใส่กาแฟไปก่อน กาแฟ ใส่นมไปก่อนครับนะ ที่อยู่ประมาณนี้ อืมยังเป็นส่วนที่เขาไว้แต่กินก่อน ใส่ลงไป เวลาเปิดแอร์มันก็เย็น เย็นน้ำเขาเปิดแอร์ จัดเตรียมข้าวของ ทุกอย่างเททั้งหมด ประมาณนี้นะ จ้ะส่วนน้ำไปทิ้งขยะเลยครับ โหลด กะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เนี่ย กะข่าวของประมาณนี้ก็คือ ขับไป เมืองจอไป ครับมึงก็คือ มือสามารถหยิบพวกของอยู่ของกินนี่ถึงหมด <laughs> นี่ก็ตู้เย็นเขาเนาะ ตู้เย็นเราก็มี เสบียง อ่า ข่าวของคือสามารถหยิบจับได้ถึงหมดครับ อ่าก็คือมันสิง่ายมันสิเฮาเฮาสะดวกสบายก็คือกินได้กะผมว่าว่าสิตีเป็นตู้นอนอยู่แต่มันกับตอนนี้มันก็พับได้มันก็ใส่ของใส่เอกสาร ใส่มันเป็นตู้เย็นน้ำก็เลย บ่ทันได้เฮ็ดครับ หลักๆเลยคือ เงินบ่ทันได้มี <laughs> ฝากพี่น้องน้ำนี่แหละครับผลักดันผลักดัน เออผลักดันซอยกันนะครับ อาบน้ำผมก็บ่ทันได้แห้งครับพี่น้อง ผลักดันซอยกันสิได้ มีอยู่มีกินน้ำเพิ่นเนี่ย <laughs> เออวิถีชีวิตเช้ารถบรรทุกไปจังซี่แหละครับเออ อิหยังก็พอหยิบจับได้ง่ายๆเนาะไฟหน้ารถก็มีพัดลมก็มี นี่ก็คือเป็นเบาะนอนเออนอนหมอนผ้าห่มเสื้อผ้าก็อยู่นี่เนาะ อ่าก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็ประมาณนี้ครับฝากพี่น้อง กดแชร์กดไลค์กดติดตามกับชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ กะ นี่แหละครับความลำบากของ เช้ารถบรรทุกเนาะอาบน้ำอาบน้อง เดินทาง ไปเรื่อยๆครับอืม กินกะมีซื้อกินแน่เฮ็ดกินแน่ครับอืม เฮาก็ตามวิถีชีวิตเนาะแต่ส่วนมากผมก็สิเฮ็ดกินผมก็มีเตาแก๊สมีหยังอยู่เก็บไว้กล่องตัวลูกเนาะเฮ็ดกล่องไว้ เพื่อจะ อำนวยความสะดวกเจ้าของเวลาหาซื้ออยู่ซื้อกินบ่มีเนาะ ครับประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็มันสิยาวโพดเนาะฝากพี่น้องนำนี่เด้อครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย บ๊ายบายครับสวัสดีครับ